สวัสดีครับคุณแอนครับสวัสดีครับผมครูมานิตครับ
ค่ะ ท่านคะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยมีการพูดคุยกันอย่างไรบ้างคะ
คือวันนี้ผมเข้าใจว่าวันนี้ทั้งทางผู้ใหญ่ก็ดีหรือพวกผมก็ดีเนี่ยเท่าที่ได้หารือกันมาเนี่ยหลายครั้งแล้วเนี่ยผมว่าทางออกที่ดีที่สุดก็คือวันนี้เราต้องทำประชามติ
อืม
เพื่อเพื่อให้ให้พี่น้องประชาชนได้ได้มีส่วนในการรับผิดชอบด้วยครับ
ค่ะ แล้วมุมของตัวท่านเองเลยนะคะ เอาความคิดเห็นส่วนตัวของท่าน มองว่าน่าจะโหวตวาระสามเลย หรือเอาเป็นแก้รายมาตรา หรือก็เห็นพ้องต้องกันกับการทำประชามติคะ
คือคือถ้าถามผมจริงๆแล้วเนี่ยในเบื้องต้นเนี่ยผม ไอ้ไอ้รายมาตราเนี่ยผมผมยังไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้เป็นแนวคิดของผมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
เพราะอะไรคะท่าน
เพราะว่าไอ้รายมาตราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปแก้มาตราไหนแล้วมันก็จะต้องมีปัญหากันอีกพอเอาไปเอามาถ้าเราไปทำเองเนี่ยก็หาว่าพรรคเพื่อไทยทำเอาเฉพาะที่พรรคเพื่อไทยคิด
อืม ค่ะ ค่ะ
เราว่ามันเสนอกันในสภาเนี่ย แต่ถ้าโหวตวาระสามเนี่ยมันก็ทำโดยสสร
อืม ค่ะ
ประชามติมันก็มาต้องทำด้วยสสรอยู่ดี
ค่ะ
ผมก็เลยคือเราต้องยอมว่าประชาธิปัตย์นี่เขาเป็นพรรคที่วันนี้เขาชี้แจงได้ตลอดเวลากับเรื่องพวกนี้ก็เลยผมผมไม่เคยสนับสนุนในเรื่องของรายมาตรามาตั้งแต่เบื้องต้นอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นส่วนตัวของท่านเองเลย คิดว่าน่าจะโหวตวาระสามใช่ไหมคะ
คือวันนี้ขั้นตอนผมคิดว่ามันผ่านไปแล้วตรงนั้นเพราะว่าหลายคนก็กังวลแต่ตัวผมเองผมไม่ไม่ได้ซีเรียสนะหลายคนก็กังวลว่า
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วเขาแนะนำมาแล้ว
ค่ะ
ว่าน่าจะทำประชามติ ก็ให้สังคมเนี่ยสบายใจกันทุกฝ่าย ผมก็ว่าท่านนายกเองท่านก็มีแนวคิดว่าเดินหน้าทำประชามติซะผู้ใหญ่ของพรรคก็เดินหน้าประชามติซะไอ้ผมมันก็เป็นลูกพรรค ก็เลยเมื่อมาถึงกระบวนการตรงนี้แล้ววันนี้ก็ก็ยินดีนะ
ค่ะ
กับกระบวนการประชามติ แล้วก็เป็นเป็นเป็นส่วนที่ดีด้วยอย่างน้อยๆวันนี้ถ้าคุณแอนเนี่ยผมกลับมาที่ใหม่เนี่ยจริงๆวันนี้ผมผมผมจะบินบินกลับแต่ว่าบังเอิญเครื่องบินเนี่ยมันเต็มหมดเลยผมกลับไม่ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมออกพื้นที่เนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันถ้าเป็นครั้งแรกของชีวิตในการเป็นผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ค่ะ
และครั้งแรกที่ที่ได้ยินชาวบ้านเนี่ยคุยเรื่องรัฐธรรมนูญ
อืม
ค่ะ
ชาวบ้านก็ไม่เคยคุยเลยมาเที่ยวนี้เขาถามเรื่องรัฐธรรมนูญ
เขาคุยว่ายัง
อืม
ว่าทำไมรัฐธรรมนูญมันเป็นยังไงมันจะอะไรยังไงแสดงว่าเขาตื่นเต้น
ไงบ้างคะท่าน
เขาที่สองเขาเขาเริ่มใฝ่รู้
ค่ะ
แล้วเขาก็ถามปัญหาของรัฐธรรมนูญ
อืม
นะฮะนี่เป็นเรื่องของภาษีภาษาเลยถามนะไม่ใช่ว่าคนชั้นกลางหรือว่าคนชั้นสูงอะเป็นคนที่เราเรียกกันว่ารากหญ้าแล้วเขาสนใจเรื่องนี้แหละครับมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยเออผมคิดว่าวันนี้กระบวนการประชามติอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขาได้รู้ว่าไอ้ส่วนไหนมันเป็นข้อดีส่วนไหนมันเป็นข้อไม่ดีแล้วบ้านเมืองมันมีปัญหารัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะประชามติฮะ
แล้วจากการลงพื้นที่ของท่านเนี่ยนะคะ พี่น้องประชาชนเขาสะท้อน มุมเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรบ้างคะเช่นทำไมไม่โหวตวาระสามเลยหรือเออดีเหมือนกันที่ทำประชามติเขาสะท้อนผ่านทางท่านอย่างไรบ้างคะ
คือคือเขาได้เห็นพฤติกรรมตั้งแต่กฎหมายปรองดองแล้ว
ค่ะ
วันนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาติดตามอย่าลืมว่าวันนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาเก่งขึ้นไปเยอะ
อืม
ผมต้องขอบคุณจริงๆนะชาวบ้านนี่นะพี่น้องประชาชนวันนี้ เขาเขาเขาพัฒนาตัวเองเยอะเกี่ยวกับการติดตามข่าวสารทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เขากลัวปัญหาว่าเขาก็บอกเออถ้างั้นก็ก็ยอมแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องความถอยความไอ้สิ่งที่มันไม่ดีมันเกิดขึ้นกับในสภาอีกปีใหม่มาแล้ว
อืม
อืม
ก็บอกว่าน่าจะมีสิ่งที่ดีๆ ที่มันเป็นแบบอย่างให้แก่บ้านเมืองเป็นแบบอย่างกับเด็กนักเรียนซึ่งเที่ยวที่แล้วเขาก็เห็นการกระชากลากเก้าอี้การเอากระดาษป้างปลาใส่หน้าท่านประธานอะไรต่างๆเขาไม่อยากให้ให้สภาเมืองไทยเนี่ยเกิดอย่างนี้นี่ชาวบ้านนะ
ค่ะ อืม
ชาวบ้านนะ
ค่ะ
เขาก็ไปเขาเขาดูแล้วว่าวันเนี้ย คือคือเขาดูพรรคตรงกันข้ามกับพวกผมเนี่ย มันเป็นลักษณะของเป็นตรงกันข้ามไปเกือบทุกเรื่องแล้วไง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเท่าที่ฟังชาวบ้านเขาสะท้อนมานะฮะ
อืมค่ะแล้วมุมของการเสวนาประชาเสวนาหรือการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญในส่วนพื้นที่ของท่านนี่มีการดำเนินการไปอย่างไรแล้วบ้างหรือไม่คะ
คือจริงๆแล้วในการเสวนาประชาธิปไตยหรือการเสวนาทางรัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
เอ่อในตัวผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยมันตรงเนี้ยสี่ห้าหกเจ็ดวันที่ผมลงพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีโอกาสพบปะกับชาวบ้านเมื่อก่อนในชาวบ้านเขาจะถามปัญหาเรื่องข้าว
อ่า
ถามปัญหาเรื่องอ้อยถามปัญหา
พืชผลทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
สำปะหลังหรือถามปัญหาเรื่องสารทุกข์สุขดิบแต่วันนี้แปลกก็กลับถามเรื่องรัฐธรรมนูญว่าเอายังไงผู้แทนจะผ่านไม่ลายี่สิบสี่ล้านคนเขาดูว่าเขาดูเขารู้ถึงขนาดว่ายี่สิบสี่ล้านคนแล้วก็รู้ถึงว่ามาตราหนึ่งหกห้าเนี่ย
อ๋อ
อืม
สองขยัก
อ๋อ
นะคุณแอนไม่ได้ธรรมดานะเขารู้ว่าถ้ารอบแรกมาไม่ผ่านยี่สิบสี่ล้านแล้ว
ค่ะ
ไม่ผ่านยี่สิบล้านแล้วไอ้เรื่องแพ้ชนะในในในขยักที่สองเนี่ย เขารู้ถึงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะ
อืมค่ะ
แสดงว่าวันนี้เขาได้ศึกษาบ้านเมืองเนี่ยมันไปไกลกว่าพวกเราที่เป็นผู้แทนอีกบางเรื่องผมยังยังยังต้องสะอึกเลยนะเวลาเขาโยนคำถามเนี่ยเขาถามว่าแล้วถ้าไม่ผ่านยี่สิบสี่ล่ะ
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้แก้เลยนะใช่ไหมแล้วก็ถามว่าปัญหาที่มันมันคารังอยู่ล่ะปัญหาที่มันหมักหมมอยู่ล่ะ
อืม
ปัญหาในเรื่องของของมาตราสองสามเจ็ดยกตัวอย่างของในกระบวนการที่เกี่ยวกับยุบพรรคล่ะกระบวนการเจรจาล่ะ
อืม
แล้วคุณแอนรู้ไหมเขาไปไกลถึงขนาดว่าเขาโดยเฉพาะสุรินทร์ผมเนี่ยเขาเตรียมการรับ
ค่ะ
เอ อี ซี ประชาคมอาเซียน
โอ
ซึ่งเขามา
้
อ๋อ
ผูกพันกับเรื่องของรัฐธรรมนูญ
อืม
เขาเก่งมากวันนี้ผมเลยว่าโอ้วันนี้เขาเขาไกลจริงๆพี่น้องประชาชนผมเนี่ยกับ
ค่ะ
ข้อมูลสาร
อืม
นะครับ
เรียกว่า
แล้วก็ถามผมก็บอกว่าก็ไม่รู้แหละแล้วแต่พี่น้อง แต่ว่ากันไป ก็ลองทำกระบวนการเพราะวันนี้มันมีสามแนวทางให้เลือก
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งสามแนวทางเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ากระดูกขัดมันทั้งนั้น
อืม
ไอ้เรื่องแก้รายมาตราเนี่ยแน่นอนที่สุด
<laughs>
ถ้ามาตราไหนที่เขาแกล้งโง่ มันก็ไปไม่ได้พอไปไม่ได้
อืม
ก็มีปัญหาอีก
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกกระบวนการหน้าสภาแห่กันมาอีก ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนหรือเสอะไรหรือเสื้อไหนก็มาปิดล้อมอีกหาว่ามาตรานั้น
อืม
นะครับเป็นคุณกับคนนั้นสมมติว่าวันนี้ ผมเลยบอกชาวบ้านผมบอกพี่น้องครับวันนี้เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นภาพทักษิณพี่น้องชื่นใจวันนี้ พรรคฝ่ายค้านเนี่ยเขาแขวนรูปทักษิณไปเกือบทุกคน เพราะเขาข้ามพ้นไม่พ้นเขาข้ามไม่ผ่าน
ค่ะ
ค่ะ
เขาข้ามไม่ผ่านมันก็เลยทำให้วันนี้เรื่องทักษิณเนี่ย อ่ามันกลายเป็นประเด็นหลักของฝ่ายค้านแต่พวกเราเนี่ยคิดไปไกลแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็เลยจะต้องมามีปัญหากันในประเด็นนี้
ค่ะ
แน่นอนก็คือประเด็นว่าเขาไม่ยอมพอรายมาตราย้อนกลับมาพอรายมาตราฉะนั้นเนี่ยก็ลำบาก
อืม
พอไปเรื่อง เรื่องโหวตวาระสามซึ่งพวกผมนี่ตั้งใจไว้ แต่รับฉันทานุมัติจากพี่น้อง แล้วก็ในคราวหาเสียงใหญ่ของพรรคเพื่อไทยเขียนไว้ชัดเจน
ค่ะ
นายกแถลงนโยบายก็เขียนแถลงไว้ชัดเจนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยใช้สสร
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าก่อนจะถึงวาระสามก็ดังที่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ดังที่พี่น้องทราบ ก็ต้องชะลอไปศาลรัฐธรรมนูญก็ วินิจฉัยมาว่าเพื่อความรอบคอบน่าจะอย่างนู้นน่าจะอย่างนี้ส่วนวันนี้ จะชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไปได้
ค่ะ
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญเราก็ไม่รู้ใจเขาเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยถ้าเขาเป่าเหมือนกรรมการฟุตบอลนะคุณแอนเคยดูฟุตบอลไหม
อืม ค่ะ
บางทีถ้าลูกแฮนด์บอลก็ถ้าเขาเป่าว่าแฮนด์บอลก็ดีไปบางทีเกิดว่าลูกไหนไม่แฮนด์บอลกรรมการฟุตบอลมันเป่าเป็นลูกแฮนด์บอลขึ้นมานี่พอยิงลูกโทษเข้าไปแล้วปุ้ง ก็นับเป็นประตูทันที
อืม
อืม
แล้วก็ตัดสินมาเกิดว่าหาว่าพวกผมล้มล้างรัฐธรรมนูญพวกผมล้มล้างอะไรขึ้นมาอย่างเนี้ย ก็ตัดสินยุบพรรคขึ้นมาแล้วอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุพรรคเที่ยวนี้
อืม
แล้วก็ถอดถอนด้วยถอดถอนเสร็จก็ เว้นวรรคทางการเมืองอีก ประเภทที่ว่ามันไม่ใช่ตายยกลังนะ
ค่ะ
ตายหมดขบวนนะ
อื
อืม
มันก็อันตราย
ม
วันนี้ก็เลยต้องทำด้วยความสุขุม
ค่ะ
ผมเวลาผมเข้าประชุมพรรคผมบอกว่าตัวผมเองผมไม่ติดใจฮะ แต่ว่าบ้านเมืองพี่น้องประชาชนวันนี้เราต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างสุขุม
อืม
นะครับทั้งๆที่ว่าวันเรา วันจริงๆแหละถ้าจะเอาผิดกันจริงๆแล้วเนี่ยทำไมไม่เอาผิดวันที่นายกยิ่งลักษณ์แถลงนโยบายล่ะที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ โดยใช้สสรแต่วันนี้เห็นไหมอะไรมันก็เกิดขึ้นได้หมด
ค่ะ อืม
เพราะเราไปวิตกเหมือนนายกสมัครอะ วันที่นายกสมัครไป โดนคดีอะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไปจัดรายการเนี่ยอยู่ๆก็ปุ้ง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ฉะนั้นก็เลยต้องใช้กระบวนการ
อืม
ถึงไม่ผ่านคุณแนนะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมเชื่อแน่ว่าเที่ยวนี้ประชาชนเกิดการเรียนรู้มากขึ้นมาอีก เขาจะเรียนรู้วันนี้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำของกระบวนการรัฐธรรมนูญไม่ใช่
อืม
อืม
ว่ามารู้ตอนปลายปลายเหมือนที่ผ่านมาทุกคนก็ฟังข้อมูลกันหมด
อืม
ไม่รู้ว่าผมมีความรู้สึกอย่างนี้ว่าเที่ยวนี้ทำประชามติอย่างน้อยก็ก็พี่น้องประชาชนก็ได้รู้ว่าผมก็ได้สบายใจด้วย
ค่ะ
แล้วผมเชื่อว่าถ้าไม่เอายี่สิบสี่ล้านมาเนี่ยถ้าให้ทำแบบแพ้ชนะกันเนี่ย ยังไงก็ชนะ
อืม
แต่ถ้าทำด้วยขยักแรกเนี่ยต้องใช้คนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหรือครึ่งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มาใช้สิทธิ์ก่อนไอ้นี่ก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องหาวิธีการว่าต้องประชาสัมพันธ์ต้องทำความชี้แจงต้องสารเสวนาประชาธิปไตย ก็ว่ากันไปตามกระบวนนี้ครับ
ค่ะ
อืม
ดูแล้วเหมือนท่านไม่ค่อยกังวลไหมคะกับจำนวนตัวเลข ยี่สิบสี่ ล้าน หรือก็กังวลอยู่เหมือนกัน
ผมผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะ
ค่ะ
ถ้าถามผมจริงๆนะผมเป็นคนเสนอพรรคเลยด้วยนะเรื่องนี้
อืม
ผมเสนอในที่ประชุมพรรคว่าไม่ต้องกังวลกับยี่สิบสี่ล้าน
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆเนี่ยมันทำให้ประชาชนเนี่ย เขาได้วิธีคิด มันเป็นการกระตุ้นประชาชน
อืม
แล้วมันจะเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนนี่เกิดการเรียนรู้แล้วมันจะเป็นแรงจูงใจให้ประชาชนนี่เขารู้วันนี้บ้านเมืองเนี่ยมันติดขัดอยู่ตรงไหน
ค่ะ
บ้านเมืองนี่มัน ขี่เรือในอ่างเนี่ยบ้านเรือนบ้านเมืองนี่มันเดินไปไม่ได้เนี่ยเพราะอะไรมันติด
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ตรงไหน ผมว่าวันนี้ รัฐธรรมนูญก็ดีหรือภาคการเมืองก็ดี เป็นการศึกษาตามอัธยาศัยกับพ่อแม่พี่น้องผมโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานผมเนี่ยได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
ค่ะ
อืม
อืมค่ะ
หลายเรื่องผมยังต้องขอขอบพระคุณพรรคฝ่ายค้านเลย ที่แสดงทั้งพฤติกรรมออกมา
อืม
ค่ะ
ที่แสดงทั้งการใช้ภาษาการใช้คำพูดออกมาเนี่ยทำให้พี่น้องผมเนี่ยเขาเกิดการเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาอีกมากมายเลยกับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
อืม
วิชาการเมืองวิชา รัฐศาสตร์ทางการเมืองหรือวิชาตามต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราที่เกี่ยวกับการการเมืองและการปกครองเนี่ยนะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ประชาชนบางส่วนค่ะมองว่าโอ๊ยทำประชามติ ขี้เกียจกลับบ้านไปอย่างหลายคนนะคะมาทำงานที่กรุงเทพโอ้ยจะต้องกลับบ้านไปเลือกตั้งมันก็ไม่เห็นจะเสียสิทธิ์อะไรก็ไม่ไปดีกว่ามุมพี่น้องในจังหวัดสุรินทร์ที่อาจจะได้ไปทำงานกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาเป็นแบบนั้นไหมคะ
อืม
คือคือตอนนี้ ผมผมยังไม่สรุปเรื่องนี้คุณแอน
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นแค่ ต้นเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญโดยประชามติ
อืม
เพราะตอนนี้มันยังไม่สะเด็ดน้ำ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ที่เขาใหญ่เนี่ย คุยกันอีกแบบหนึ่ง
อืม
อะไรมันก็ต้องอาจจะ มามีการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้า เป็นกระบวนการแก้ประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยโดยประชามติจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อได้ว่าการประชาสัมพันธ์
ค่ะ
การชี้แจงข่าวสารว่าปัญหาบ้านเมืองมันติดขัดอยู่ตรงไหนแล้วเราจะได้อะไรกับการแก้ไขบ้างผมเชื่อวันนี้ประชาชนเนี่ยเขาเสียสละ บางทีบางคนประชาชนบางคนที่เขาเสียสละกว่านักการเมืองอีกครับ
อืมค่ะ
ผมเชื่อนะผมเชื่อผมเชื่อไปไกลขนาดนั้นเพราะผมเชื่อจากการเลือกตั้งเที่ยวที่แล้วไง
ค่ะ
อืม
คุณแอน
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพวกผมในภาคอีสานเนี่ยจะได้รับการตราหน้าว่าซื้อเสียงเข้ามาซื้อเสียงเข้ามา
อ่า
อื ม
คำก็ซื้อเสียงสองคำก็ซื้อเสียง
ค่ะ อืม
ทิศที่แล้วนี่พิสูจน์ให้เห็นครับว่าใครซื้อเสียงกันแน่
ค่ะ อืม
นะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นในสภาที่มีครูมานิตเข้ามามีจ่าประสิทธิ์เข้ามามีใครต่อใครเข้ามาเนี่ยถ้าซื้อเสียงจริงๆแล้วคนเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะผ่าน กระบวนการเที่ยวที่ผ่านมาได้ยังไง
อืม
คุณแอนจะสังเกตได้ไหมการเลือกตั้งเที่ยวแล้วเรื่องการซื้อเสียงเงียบลง
ใช่
ค่ะ
จากการโจมตี
ค่ะ อืม
เพราะอะไรฮะเพราะการพัฒนาของคนไงฉะนั้นวันนี้ผมเชื่อว่าคนเนี่ยเขาอยากอาจจะต้องลงทุนกับชีวิตเขาอีกครั้งหนึ่งที่คนมาทำงานในกรุงเทพเดินทางกลับบ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อจะไปลงเข้าคูหากาให้ทำประชามติ
อืม
อืม
เพราะเขาอยากเห็นบ้านเมืองสงบสุขอยากเห็นบ้านเมืองมันมีความสุข เพราะวันนี้คุณแอนมาดูภาคอีสานผมเนี่ยนี่ผมนั่งรถอยู่นะกำลังคุยคุณแอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถติดมาก
โอ
คนอีสานนี่กลับบ้านกันจนผมไปเปิดงานคุณแอนใช่ไหมบ้านเล็กๆมีประชากรอยู่ร้อยหลังคา
้ ค่ะ
คุณแอน
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมก็ทำวัดตากลับไปบ้านไปพัฒนาพื้นที่ไปสร้างศาลาไปสร้างหมู่บ้านเขาเนี่ยได้บ้านละห้าแสนหกแสน
โอ้
ผมตกใจเลย
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่งบอกให้เห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ยของบ้านเมืองเนี่ยมันดี
อืมดีขึ้น
ค่ะ
มันติดขัดอยู่ในภาคการเมืองนี่แหละครับ
ค่ะ
อืม ก็คือ
วันนี้เห็นไหมเรื่องของบริหารก็เริ่มอีกอะไรก็เริ่มประดังประดาเข้ามาคือทำให้มันเป็นประเด็นการเมืองไว้คือ
ค่ะ
ค่ะ
ทำให้มันยุ่งยากไว้
ค่ะ
เพราะ
อืม
เพราะฉะนั้นเรียกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปไกลแล้วนะคะ
พอมันยุ่ง อ่าทั้งประชาชนนี่ไปกันแล้วพอมันยุ่งยากไว้เนี่ย นายกยิ่งลักษณ์ก็ต้องสะดุดแทนที่จะต้องมาคิดแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเตรียมแก้ปัญหาให้กับปากท้องประชาชนเตรียมการเข้าสู่
ค่ะ
เอ อี ซี ว่าการเคลื่อนไหวทุนการดำเนินการต่างๆเนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างมันต้องมาสะดุดตรงนี้เรื่อง
อืม
อืม
รัฐธรรมนูญเรื่องเขาพระวิหารเห็นไหมวันนี้เขาพระวิหารเปิดฉากมาแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
แล้วถามผมถามคุณแอนย้อนกลับว่าวันนั้นเนี่ยกลุ่มไหนที่ไปยืนด่ารัฐบาลอภิสิทธิ์อยู่
อืม
เรื่องของพระวิหารเนี่ยร้อยกว่าวันจะบันไดลงไม่ได้อะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ท้ายที่สุดก็ต้อง ยอม ตัดบันไดเองเองให้มันจบจบไปเพราะว่ามันเดินหน้าไปไม่ได้วันนี้เห็นไหม
ค่ะ
กำลังเดินเข้ามาอีกแล้วไปโยนใส่นพดลปัตมะไปพูดอย่างนู้นนะ
อืม
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย จริงๆแล้วเอาแต่ผมเห็นด้วยเป็นเรื่องของปัญหาของประเทศเพราะประเทศเราเนี่ยเราจะเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับต่างประเทศเนี่ยอ่ามันไม่ได้เพราะประเทศเราเนี่ยเราเป็นรัฐ
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของกระทรวงการต่างประเทศมันเป็นเรื่องของรัฐบาลที่เขาจะแก้ปัญหาไป
อืม
วันนี้ต้องมาคุยกันเรื่องปัญหาปากท้อง มันต้องมาคุยปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าวันนี้บ้านเมืองมันเดินไปด้วยปัญหาปากท้องมันเดินไปด้วยปัญหาเศรษฐกิจ
ค่ะ
แต่ดีนะเพราะเขาวนเวียนอยู่อย่างนี้ไงเขาจึงไม่ประสบผลสำเร็จนอกจากว่ารอส้มหล่นในคุณแอน
อืม
คุณแอนเชื่อผมไหมว่าถ้าส้มไม่หล่นไม่มีทางหรอกอะ
อืมค่ะ
ทุกวนเวียนอยู่ตรงเนี้ยวนเวียนอยู่กับข้อกฎหมายวนเวียนอยู่ในแบบแผนวนเวียนในวันหนึ่งถ้าตัวเองอยู่คิดแบบหนึ่งวันหนึ่งตัวเองไม่ได้อยู่คิดแบบหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาคิดไปไกลแล้ววันนี้เขาอยากเห็นเศรษฐกิจเขาอยากเห็นการแก้ปัญหาการเป็นอยู่ของเขา
ค่ะ ค่ะกังวลใจกับการที่พรรคประชาธิปัตย์มารณรงค์ให้คนนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ออกมาใช้สิทธิประชามติไหมคะ
นะ เออไอ้ตรงนี้ผมผมไม่สามารถที่จะก้าวล่วงไปได้เพราะว่าผมไม่ใช่นักกฎหมาย นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวคอยดูกันต่อไปคอยติดตามผมเชื่อแน่ว่าเรื่องเหล่านี้มันจะอ่าเขาเรียกว่ามันมันจะอ่า
อืม ค่ะ
อ่าเขาเรียกอะไรขยายความกันตลอดเวลาคือการให้
ค่ะ
ค่ะ
ความรู้และนักกฎหมายนี่จะออกมาวันนี้เห็นไหมหลักนักกฎหมายหลายหลายสถาบันแล้วเนี่ยออกมาพูด ออกมาคุยว่าเขาเห็นด้วยไหมกับการทำประชามติเขาอยากบางคนอยากให้ปลองดอง
ค่ะ
บางคนบอกว่า ลงวาระสามไปเลย มันก็จะทำให้ผมคิดว่าเนี่ยที่ผมบอกว่าสารเสวนาก็ดีนะครับการให้ความรู้ในกระบวนการประชาธิปไตยก็ดีนักวิชาการแต่ละกลุ่มเนี่ยออกมาให้ความรู้ก็ดีไม่ว่าจะเป็นนักการวิชาการที่สังกัดมหาลัยหรือนักวิชาการอิสระ
ค่ะ
ผมเชื่อว่า กระบวนการเหล่านี้มันจะเกิดมันจะประจักษ์ขึ้น นะฮะส่วนใครจะผิดหรือไม่ผิดมันมันก็จะได้พิสูจน์กันอีก
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วันวันนี้ก็หลายเรื่องแล้วที่ได้พิสูจน์กันมาวันหนึ่งคุณบอกว่าคุณสู้กับท็อปบูธ คุณสู้กับอะไร สู้กับ กลุ่มปฏิวัติ
อำนาจนอกระบบมือที่มองไม่เห็น
อ่าคุณไม่ใช่วันวันก่อนคุณบอกว่าคุณสู้กับคณะปฏิวัติคุณสู้กับ
ค่ะ
ค่ะ
ท็อปบูธ
อืม
แต่วันนี้คุณไม่อาศัยท็อปบูธจนกระทั่งอดีตหัวหน้าพรรคคุณต้องออกมามาคุยมาบอกว่าวันนี้
อ๋อ
พรรคเสียดายพรรคของตัวเองที่มีจุดยืน ว่าตรงกันข้ามกับเขาเรียกอะไรกลุ่มอะไร
อืม
กลุ่มไหนคะ
ไอ้กลุ่มที่ที่ปฏิวัติเข้าไปยึดอำนาจเอาไอ้กลุ่มที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอ่ะ
อ๋อ
คมช
คมชเหรอคะ
คะ
อ่าพวกนี้แหละพวกกระบวนการเหล่านี้แต่ว่าวันนี้ คุณปรากฏว่าคุณก็ทำได้ เห็นไหม
อืม
กระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกัน
ค่ะ
วันที่คุณแก้คิดว่าจะได้แก้เขตเดียวเบอร์เดียวและจะได้กลับมารับเลือกตั้ง
อืม
และจะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างมากจัดตั้ง
ค่ะ
แล้วก็อนุมัติงบไปคืนเดียว หลายแสนล้าน โครงการหลายแสนกว่าล้านไม่รู้กี่พันโครงการน่ะ
ค่ะ
อืม
ก็กล่าวว่าจะกลับมานั่งบริหารอีก เพราะนั้นความชอบธรรมมันก็เกิดคุณก็บอกว่า คุณทำให้กับประชาชน ผมถามทีเถอะไอการแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญกับการหมวดการเลือกตั้งสมัยที่แล้วเนี่ยมันเขาแก้กับประชาชนนะหมวดนี้
อืม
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 นี่แหละคือการแก้เพื่อเข้ามาแย่งชิงอำนาจแล้วก็ดีดลูกคิดล้างแก้ว
ค่ะ
ว่าตัวเองจะชนะแต่กลับไม่ชนะวันนั้นก็คิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
ค่ะ
พอมาวันนี้คิดอีกแบบหนึ่ง ปีห้าหกขึ้นมาบอกว่าคุณต้องก้าวข้ามทักษิณน่ะบอกไม่ต้องมาสอนผมหรอกไอ้เรื่องก้าวข้ามทักษิณนะ
อืม ค่ะ
พวกผมน่ะ มันรอแต่พวกคุณ
ก้าวข้ามไปนานแล้วนะคะ
พวกผมมันรอแต่พวกคุณเนี่ย
อืม ค่ะ
เรื่องนี้
สุดท้ายค่ะท่านคะอยากจะให้อวยพรปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนที่ชมรายการที่นี่ mv ห้า อยู่ในขณะนี้หน่อยค่ะ
ฮะครับในในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับปีเก่าที่เขาบอกว่าปีห้าห้าปีแห่งความสนุก
ค่ะ
จริงๆมันก็ตอนนั้นมันติดน้ำท่วม
ค่ะ
นะครับพวกเราเป็นรัฐบาลซึ่งผมเองก็เป็นผู้แทนหนึ่งในสองร้อยกว่าคนของพรรคเพื่อไทย ภายใต้การนำของท่านหัวหน้าพรรคและก็ท่านนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ค่ะ
นะครับเราก็ผ่านวิกฤตไปได้ แล้วหลังจากนั้นมาท่านนายกก็เดินหน้าทำงานเพื่อแก้ปัญหาให้ปากท้องให้กับพี่น้องประชาชน พวกผมก็ในฐานะที่เป็นผู้แทนได้รับเลือกตั้งมานะครับทุกเขต เราก็ได้ดำเนินการสิ่งที่มันดีๆที่มันเป็นกฎหมายเพื่อประโยชน์กับพี่น้องนะครับก็ขับเคลื่อนกันในสภาจนประสบผลสำเร็จไปหลายต่อหลายเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็คิดว่าปีห้าห้าผ่านไปแล้วปีห้าหกนะครับเราก็เดินหน้าที่จะทำงานต่อไปนะครับสิ่งที่สำคัญกันนะครับผมฟังนายกยิ่งลักษณ์และผู้ใหญ่ของพรรคก็พูดตลอด
ค่ะ
ก็คือปัญหาเรื่องของปากท้องประชาชนทำอย่างไรให้พี่น้องเนี่ยอยู่ดีทำอย่างไรให้พี่น้องเนี่ย มีความสุข นะครับฉะนั้นผมเองก็ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพี่พี่น้องให้การเคารพนับถือ ตลอดถึงพระสยามเทวาธิราช แล้วก็พระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
พระบาทแห่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ จงแผ่พระบารมีมาปกปักรักษาให้กับพี่น้อง คนไทยทุกคนที่นั่งชม เอ็ม วี ห้า อยู่ในขณะนี้ก็ดีหรือไม่ได้นั่งชมนั่งฟังอยู่ขณะนี้ก็ดี จงพบแต่ความสุขประสบแต่ความสำเร็จต้อนรับราชการขอให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับจะเป็นนักเศรษฐกิจนักเศรษฐศาสตร์ก็นักธุรกิจก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองไหลมาแต่สำคัญที่สุดก็คืออย่าเจ็บป่วย นะครับขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับขอบคุณด้วยทั้งคุณแอนและคณะใน เอ็ม วี ห้า ทุกคนนะขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบพระคุณท่านมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ